สวัสดีค่ะ กันกินมาแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เทราดไปเลย โมจิ โมจิอะไรอะเฟส เปี๊ยะ เปี๊ยะโมจิ เปี๊ยะโมจิ หืม ยืด ยืดจริง <laughs> เปี๊ยะโมจิแม่มุ้ย ไข่เค็ม หืม ขอลอง อืม ไข่เค็มมันมาก อืม อืม แป้งเขาหอมอ่ะ อืม อืม วิไข่หอมว่ะ อืม วิไข่เค็มมาก ไข่เค็ม ไข่ ไข่มันมาก ไข่เค็มมาก พอเทแล้วก็กินลำบาก แต่แป้งเขายืดดีเนาะ ครั้งแรกที่สั่งนะคะเนี่ย อืม อร่อยอ่ะ แค่แป้งเขาก็อร่อยแล้วอะ ลองไหมเธอ เฮ้ย อร่อยจริง ตอนแรกสั่งมา คิดอยู่ว่าจะแบบไม่ชอบแน่เลย ไข่เค็มอะ แต่มันไม่มีกลิ่นไข่เลย มีแต่กลิ่นมันๆ อร่อยอะ หนูลองทำ please อร่อย อืม เอาผลไม้มาห่อ <laughs> แป้งเหมือนกันเลย เอาผลไม้มาห่อได้เลย อร่อยค่ะ มาถึงฉันก็กินเลย น่ากินนะทุกคน อืม อร่อย เดี๋ยวเก็บไว้กินแก้เผ็ดกับส้มตำป้าบ๊ายบาย นึกขึ้นได้มีสังขยาเหลืออยู่ กินขนมปังหมดไปแล้วจะจิ้มกับสังขยา มันยืด อืม อร่อย อร่อยจริง มันเป็นแป้งหอมๆอ่ะ ยืดๆอ่ะ เรายิ่งเอาลงสังขยา เผ็ดอร่อยอ่ะ หอมเลย อุ้ย หืม อร่อย